สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเกมสำหรับ คนที่ ชอบขับรถชนนู่นชนนี่ ครับกับเกม Battle Car นะครับ มันก็จะเป็น แนวขับรถชน อัปเกรดรถนี่อัปเกรดรถ อัปเกรด อาวุธแล้วก็อัปเกรดตัว ปากหนาม โอเคไหนๆก็มาเลยแล้วอัปเกรดรถคันนี้ด้วยเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นรถคันใหม่ที่ เพิ่มลงมาเพราะว่า เวลาที่ เรา แพ้ไป2คันแล้วอีกคันเนี้ยก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่จะทำให้เราแข่งต่อได้ นี่เลย อัปเกรด ทองเยอะก็ไม่รู้จะทำอะไรมาก เป็นนี่คือรถหลักของผมจะใช้รถคันนี้ฮะ สีสวยๆหน่อย ตัวเนี้ยสร้าง damage สูงอยู่หลายครั้งแล้วก็เลย เดี๋ยวอัปเกรดไปด้วยแล้วกัน เลยทอง2อัน ไม่ได้แล้วเต็ม ปากน้ำ นี่อัพได้ อ้าวเอาตังค์ไม่พอ อันนี้ก็จะเป็นระบบ นี่ซื้อรถได้ อยากได้รถใหม่ ซื้อรถได้ ไม่ต้องใช้ VIP นี่ 63,300 กว่าทองอันนี้ซื้อได้แต่ว่าตังทองไม่พอ ไป เริ่มสงครามกัน เดี๋ยวจะเริ่มจาก Deathmatch คือ ถ้าครบเวลาแล้วเรามีแต้มสูงสุดสูงกว่าอีกทีมหนึ่งเราก็ชนะหรือ เรา คิวเขาหมดสนามแล้ว เราก็จะเป็นฝ่ายชนะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูโหมดเดียวก่อน เลือกรถ
In this intense team deathmatch, it's all about cooperation.
ก็จะระบบ ทั่วๆไปฮะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันล็อกเป้าด้วยตัวเองอ่ะ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะเลือกเป้า ได้ ต้องระวัง เลย ไม่เก่งยิงหรอกเว้ยเก่งชนเว้ย ชนชนเว้ยชนเว้ย ไปเลยไปเลยไปเลยมันอยู่ไหนกันหมดวะ แต่ละคันรถแต่ละคันก็จะมี skill เป็นของตัวเองซึ่ง มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆ อุ้ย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  ไหนวะ ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่100ละ
Under fire, that vehicle needs to turn the tide.
อุ้ย ใครได้ยิงกูได้ ไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นวางแผน วาง ซึ่งก็เชื่อไหมว่าอย่ามองว่ามันไม่โดนที่ไหน โดนมันก็โดนเหมือนกันนะ อ้าวอ้าวอ้าว
Vehicle spotted under enemy fire.
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเดียวกันเฮ้ย พวกเดียวกัน
Payback, revenge served cold.
อุ้ย โอ้ ใจเย็นดิพวก เวลาเหลืออีก1 นาทีพอดีกับเราตอนนี้คะแนนเรานำอยู่ มาดิ ครับ ครับอ้าวได้ อ้าว คน แล้วหนึ่งอัน เฮ้ย คนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ๋อเพื่อนโดนเพื่อนโดน อยู่โน่นอยู่โน่น อยู่โน่นอยู่โน่น โดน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  แอนพอดี บึ้มไหม ชนเหรอชนเหรอ ชนเหรอ ไหนเนี่ย มาอยู่ กับ อู้ ชนเหรอ ชนเหรอ แม่
That vehicle's under fire, its shield failing fast.
10 วิ10 วิ
Double kill. And it's a victory for the blue team.
ก็จะเป็น
Skill and determination prevail.
ประมาณนี้นะฮะ ก็ เราก็จะมาดูยอดคิวว่าเราสามารถทำลายรถถังศัตรูได้กี่คัน ของผมทำลายได้5คันนะ ก็จะมีต่างประเทศ ด้วยหลักๆจะมีแต่ต่างประเทศและส่วนใหญ่ คนไทยไม่ค่อยเล่นกันนะฮะ แต่ว่าสนุกนะสนุกนะ ใช้เล่นอยู่เหมือนกัน เรามาเปิดทองกันว่า โอเค นี่ ให้ยืนยัน ยืนยันก็ได้ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ได้จากการแข่งขัน เสร็จเรียบร้อยนะ แต่ยิ่งเราชนะบ่อยเราก็จะได้ อะไรที่มากขึ้นเรื่อยๆ อัปเกรดนู่น อัปเกรดนี่ นี่ก็จะเป็นระบบ คล้ายๆกับ pass อะเนาะ Battle Pass ถ้าเติมเราก็จะได้อะไรที่มากขึ้น ก็ เดี๋ยวคิดก่อน ถ้ามันดีก็จะเติมอยู่ เอาไว้ก่อน อันนี้ระบบภารกิจ ระบบ quest ประจำวัน quest นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่ง ก็สิ่งที่ได้รับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ เติมเหมือนกันฮะ ถ้าเปิด ตู้ทองก็จะได้เยอะขึ้น โอเค เดี๋ยววัน ต่อไปเดี๋ยวจะลง โหมดการต่อสู้ในอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด ควบคุม จุด A จุด B จุด C แล้วก็โหมดชิงธง ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ